ลองเข้าไปนี่จะข้าวหาเชื่อได้ <laughs> เหลืองอ้อยๆค่ะทุกคนแน่ว่าสิบ่แวะสันเดที่แรก ได้แวะเข้ามาก็เห็นเหลืองอ้อยเลย นะคะนี่ ได้เติมกันนะคะ โอ้ยสวยๆเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ เนี่ย ทางจะกลับบ้าน ได้เติมกันอีก โอ้ยทุกคนพ้ออีกแล้วค่ะ นี่เห็นบ่อย่าแม่นบ่แวะเข้ามา ให้ทุกคนเบิ่งก่อนดอกสวยๆค่ะ เบิ่งค่ะนี่ค่ะ โอ้ย ดอกสวยๆนะคะเบิ่ง เอ้ย ดูค่ะ ดอกสวยๆ นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง ใบไม้ปกหล่อน ข่อยก็บ่โอ้ยนี่เห็นบ่อย่าแม่นข่อยบ่เปิด ใบไม้ปกหล่อนไว้ ได้เติมกันอีกแล้วค่ะทุกคน ทุกคนเบิงเบิง ข่อยเลี้ยวไปข่อยเห็นสามดอก สองสามดอกป้าเฮาย่างเข้าไป มันเด้อค่ะแหนมไว้เด้อค่ะ ข่อยเอาอัน ถุงปุ๋ยข่อยก่อน <laughs> เบิ่งดู เอ้ย นี่นะค่ะ ถ้าข่อยเก็บ อันนี้แล้วเบิ่งเบิ่งนี่ค่ะทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมีหอดเห็ด อันนี้อีก เบิ่งค่ะเห็นบ่นี่เดี๋ยวมาแหม บ้าโถ เบิ่งดู เบิ่งดูค่ะ มันเฒ่า แต่ก็สร้าง เอาได้คือเก่า เบิ่งค่ะ เด็ดตืมกับตานะคะทุกคน โอ้ย นี่ล่ะ ว่าสิเมียบ้านแล้ว เขามาแวะ กับพ่ออีหลี เบิ่งดูค่ะ เฒ่าแล้วล่ะแต่ว่าเห็นเอา บ่เกี่ยงเห็ดอันนี้มันแซ่บ แต่ว่าข่อยนะบ่เคยเข้ามาทางนี้ดอกค่ะปกติเพราะว่า มันมีติ่งแต่ขอนไม้ด้วยค่ะเบิ่งด้วยค่ะทุกคนเนี่ย มื้อนี้ข่อยก็เลยลองเข้ามาซื่อๆ ก่อนจะกลับบ้าน เบิ่งดูค่ะ นั่น ขอนไม้ทับ โอ้ย เบิ่งดูค่ะ นี่เห็นบ่ บ่มีคนมาเก็บจักเทื่อหลาย ข่อยบ่ได้เข้ามาจักเทื่อ เอาเบิดนั่นล่ะ เฒ่าก็เอา แต่ผัวเฒ่าก็ยังเอาเนาะค่ะทุกคน นี่ มันแซ่บ เอาไปทำความสะอาดบ้านเลยมื้อนี้ เพราะว่ามันมืดแล้ว มันค่ำ ค่ำไวนะคะ ช่วงนี้ค่ำไวอีหลี จักหน่อยนี่ 3 โมงแลง บ่าย 3 บ่าย 4 นี่มืดตึ๊ดตือเลยละค่ะ มันเข้าช่วงหน้าหนาว เลิกงาน 4 โมงนี่ต้องเปิดไฟละ พ่อใหญ่ไปฮับ โอ้ย นี่แหละค่ะ ขามันก็แซ่บนะคะ เบิ่งดู ข่อยคือสิเอาคักเอาแน่แท้ เอาได้บ่เนี่ย เบิ่งค่ะ นี่หม่องหนึ่ง นี่ค่ะ โอ้ย จนว่าเฒ่าเบิด เบิ่งดูทุกคน ดูค่ะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง นี่ค่ะ เบิ่งดูค่ะ ร่อนเฒ่า แต่ว่าเอาบ่นี่ เอาไปปาดติ คือสิเอาคักเอาแน่แท้ <laughs> หัวสะเถาะ <laughs> บัดนี้กลับบ้านได้แท้แน่นอนเลยค่ะ เบิดหม่องแวะแล้ว โอ้ย อ่อนซ้อนเห็ด มื้อนี้ได้เห็ดมันปูเห็ดเหลืองหลายขนาดเลยค่ะ ก็บ่แม่นหลายขนาดดอก <laughs> ได้หลายกว่าทุกเทื่อ <laughs> มื้ออื่นสิเข้าไปเลิกๆ นะคะ มื้ออื่นอาจจะไปตะเวน คันบ่ได้ไปธุระทางอื่น นี่แหละค่ะ ฮอดตีนบ้านละ บ่แม่นฝนสิตกติค่ะ คือเป็นครึ้มๆ เบิ่งดูค่ะ น้ำ ฝนตก ช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อเลยนะคะ มีมื้อนี้ล่ะ รินพอหน่อยๆ ตอนเช้า แล้วก็หายไป โอ้ย ทุกคน ข้อยเหลียวไปก็เห็นดอกเหลืองๆ นี่ อยู่ใกล้ๆ บ้านนี่ล่ะ เข้าไปเอาจักหน่อยก่อน <laughs> นั่นค่ะ ดอกเหลืองๆ ดอกหนึ่ง ดอกเดียวหนึ่งดอก แต่ก็ได้เติมกัน มันทำไมมาเกิดดอกเดียวล่ะคะ ขาหล่อนนะสวยนะคะ ถ้าขาหล่อนใหญ่ ปกไว้ก่อนค่ะ โอ้ย กลับบ้านทีนี้ โอ้ย กระตา ทางเข้าบ้านแล้วค่ะ ไปค่ะ เฮามาไปทำความสะอาด ทำความสะอาดเห็ด เป็นคันๆ เลาะหู มันแมงเข้าหู โอ้ย ลมค่ะทุกคน เย็นซวยๆ เลย ไป เข้าคอก เข้าคอก เก็บถั่วลันเตาไปกินนำก่อนค่ะทุกคน ถั่วลันเตาก็เบิดแล้วล่ะค่ะ ถั่วยาว ถั่วม่วง ถั่วม่วงบ่ได้เก็บสองสามมื้อ เอ้ย เบิ่งดูค่ะ หน่วยหมากเฒ่าเลย เพราะว่ามันฝนตกข่อยเลยบ่เก็บนะคะ เก็บตั้งแต่มื้อที่เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นพุ้นละ นั่นนี่ละยาวเลย นั่นแหละค่ะ เอาผักอีตู่นำก่อน ผักอีตู่อยู่นี่ ข่อยเก็บจนว่าหล่อนเบิดแล้ว วันนี้สิได้เก็บอยู่เทิงบ้านพุ้นละ สะระแหน่นำก่อนค่ะทุกคน สะระแหน่นี่หอมหอมค่ะ อาจจะเฮ็ดก้อยเห็ดอีก แต่ว่าบ่ได้มาข้าวเหนียว หุงข้าวเจ้าก็ได้ ไปค่ะทุกคน มาค่ะทุกคน บัดนี้มาทำความสะอาดซอยข่อยนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จแล้วข่อยจั่งค่อยสิให้เบิ่งอีกครั้งนะคะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ล้างนะคะ แต่ว่าเห็ดหนังไก่ข่อยล้างแล้วนะคะ เบิ่งค่ะทุกคน ได้เยอะหรือเปล่า ดีต่อใจสุดๆ วันนี้ค่ะ มื้อนี้ข่อยสิแกงเห็ดรวมนะคะทุกคน เห็ดผึ้งหวานที่ข่อยใส่ช่องฟรีซไว้ แล้วก็เห็ดมันปู เห็ดหนังไก่นะคะ ข่อยก็มีผักใส่นำนะคะ บักบวบฝรั่งนะคะ แล้วก็หน่อไม้ฝรั่งนำนะคะ มาเบิ่งนะคะว่ามันจะแซ่บส่ำใดนะคะ ข่อยก็บ่มีน้ำยานางคือเก่าล่ะค่ะ <laughs> บ่ได้ไปร้านไทยช็อปนะคะ ใส่ตะไคร้ อันนี้มะขามเปียกนะคะ ตอนนี้ข่อยใส่เห็ดผึ้งหวานลงไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันยังบ่ละลายเลยนะคะ ก็เลยเอาลง ข่อยก็สิปรุงไปนำเลยนะคะ ใส่ปลาร้า ปลาร้าปลาเดิดนะคะ อันนี้ซื้ออยู่ร้านไทยช็อปนะคะ ใส่เห็ดทุกเห็ดลงไปพร้อมกันแล้วนะคะ ทุกคนข่อยลืมใส่พริกกับหมากกระเทียมนะคะ <laughs> แล้วก็เอาผักลงไปเลยนะคะ ผักนี่ก็มีบวบฝรั่งหน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ ปิดฝาไว้นะคะ ใส่ผักอีตูเลยนะคะ แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ แซ่บแล้วค่ะ ส้มอำลำ เพราะว่าใส่มะขามเปียกนำนะคะทุกคน เดี๋ยวข้อยสิโชว์ให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ว่าเป็นตาแซ่บหรือเปล่า เบิ่งค่ะทุกคนเป็นตาแซ่บบ่คะ แกงเห็ดรวมมิตร ใส่ผักรวมมิตรเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆคนนะคะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ค่ะพ้อกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะคะ มื้อนี้ข่อยมีเมนูต้มแกงเห็ดรวมมิตรนะคะ น่ากินหรือเปล่าคะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวนำข่อยนะคะ กินข้าวรอบดึก แต่ว่าข่อยกินข้าวบ่หลายดอกค่ะสองช้อน กินพอนอนหลับนะคะ เพราะว่าลดหุ่น <laughs> มาค่ะทุกคนมาแซ่บๆนำกันนะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งดังโม ลาวไปบ้านลูกชายยังบ่มาเลยนะคะ ไปตั้งแต่ตอนที่ข้อยไปเก็บเห็ดอยู่นะคะ ลูกชายลาวน่ะมีเรื่องปรึกษานะคะ ก็เลยไปหาเขา มาค่ะ บัดนี้มากินข้าวค่ะ ข้อยบ่มีย่านางคือเก่าแล้วค่ะ <laughs> แต่ว่าก็แซ่บอยู่นะคะ มื้อนี้ข้อยใส่มะขามเปียกนำนะคะ ทุกเทื่อข้อยบ่กล้าเก็บเห็ดหนังไก่นะคะ ข้อยย้านกินบ่ได้ บ่แม่นย้านกินบ่ได้ดอก ข้อยบ่เคยกินนะคะ บัดนี้เมื่อวานนี้ข้อยเลยถามพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ข้อยเลยเอารูปให้ลาวเบิ่ง ลาวว่าเห็ดอันนี้กินได้อยู่ แต่ว่าคนสวีเดนเขาบ่ค่อยกิน ข้อยก็เลยเบิ่งในอินเทอร์เน็ตนะคะ <laughs> แล้วก็เห็นเพื่อนๆในยูทูบพากันเก็บมากินนะคะ ก็เลยคิดว่าบ่เป็นอันตราย ยำกวมๆดีๆนะคะ โดยเฉพาะเห็ดเผิ้งหวาน <laughs> เห็ดเผิ้งหวาน มันเน่าเบิดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าฝนตกฮำใส่ มื้ออื่นข้อยสิไปอีก สิเข้าไปเลิกประมาณกิโลหนึ่ง กิโลกว่านี่ล่ะค่ะ มื้อนี้เก็บแต่อยู่เลาะอ้อมแอ้ม หม่องเคยไปนะคะ คิดว่าคันเลาะอ้อมแอ้มอะมันเกิดเห็ดนะ มันปูนะคะ ข้อยเลยคิดว่าออกไปไกลกว่านี้นะคงจะเกิดหลาย มาค่ะทุกคนแซ่บแซ่บ นี่เห็ดหนังไก่ค่ะ ค่ะทุกคนคะสำหรับมื้อนี้ข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะก่อนสิจบคลิปมาดามบ้านนอกขออวยพรให้ FC ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ขอให้ทุกคนมีเงินแสนเงินล้านทุกๆคนนะคะมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย